สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันชมพูนุชตันทเศรษฐีกับรายการแต่งเสริมเติมสวยนะคะโดยที่รายการนี้จัดทำโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการค่ะคุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงคนผมยาวหรือว่าผู้หญิงผมยาวทั้งหลายนั้นหลายคนอาจจะมองว่าสวยก็จริงนะคะแต่ว่าบางคนเสียบุคลิกไปเลยค่ะเพราะว่าบางครั้งนะคะเสียบุคลิกตรงที่ชอบเสยผมนั่นเองนะคะจึงทำให้บางอาชีพนะคะทำให้มีการจำกัดด้วยนะคะว่าจำเป็นต้องมีการรวบผมให้เรียบร้อยนะคะอย่างเช่นพนักงานต้อนรับบนสายการบินนะคะต่างๆหรือว่าพนักงานต้อนรับตามร้านอาหารเชฟนะคะพนักงานเสิร์ฟเป็นต้นค่ะในวันนี้นะคะจะเป็นคิวของสาวผมยาวกันบ้างค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการมัดเกล้าผมตามรูปแบบของวิทยากรที่เราจะนำเสนอในวันนี้น่าสนใจแล้วก็เป็นประโยชน์เลยทีเดียวนะคะไปติดตามกันค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาพบกันอีกแล้วนะคะ
ใน
ในขั้นตอนของการทำ
ค่ะ มัดเกล้าขั้นสูงนะคะ
ค่ะ
การมัดเกล้าขั้นสูงเนี่ยนะคะ เราดูผมนางแบบของเรากันก่อนนะคะ ว่าผมนางแบบของเรามีความยาวนะคะนะคะ ผมนางแบบยาวเสมอกันด้วยนะคะ
ยาวเสมอด้วยนะคะ
แต่ว่าในกรณีที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยเราจะมัดเกล้าอย่างไรให้ผมของนางแบบดูแล้วไม่โบราณ
ค่ะ
นะคะแต่ก่อนที่เราจะไปปฏิบัติกันเนี่ยเรามาดูในเรื่องของภาพก่อนเลยนะคะว่าการมัดเกล้าปัจจุบันเนี่ยจะไม่ใช้การมัดเกล้าแบบ
ยีแล้วใช
แล้ว
่
เกล้านะคะ
นะคะเพราะว่าอันนั้นจะดูเป็นผู้ใหญ่ไปนิดนึงนะคะ
ค่ะค่ะ ก็คือในลักษณะว่าของการทำผมให้เกิดลอนแล้วก็เกล้าขึ้นหรือการมัดเกล้าแบบง่ายๆที่ท่านผู้ชมทางบ้านชมแล้วก็อาจจะไปทำเองได้เลย
ใช่ค่ะ
นะคะหรือเพื่อนๆที่ดูกันอยู่ก็อาจจะทำให้เพื่อนด้วยกันได้นะคะ
ใช่นะคะ
เรามาดูขั้นตอนกันเลยนะคะอันดับแรกเลยนะคะ เราจะ มัดผมนะคะ รวบผมค่ะรวบผมก่อนเลยนะคะ รวบผมทั้งหมดเลยนะคะขอหวีแปรงนะคะ นะคะถ้ากรณีที่เราใช้แปรงแปรงผมนะคะในกรณีที่เราจะทำเส้นผมให้เรียบนะคะ
ฉันจะใช้แปรงเกล้า
จะใช้แปรงเกล้าเลยนะคะเพราะแปรงเกล้าหน้าของแปรงเนี่ยจะเรียบนะคะและเวลาที่เราหวีเส้นผมไปเนี่ยนะคะเส้นผมมันจะเรียบนะคะ
เรียบแล้วตึงได้ง่ายขึ้น
ตึงได้ง่ายด้วยนะคะ
นะคะ
หวี ผมทักทุกส่วนเลยนะคะทุกส่วนเลยหวีขึ้นไปเพื่อไปมัดอยู่ที่ด้านบนทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะ เวลาเราหวีเนี่ยนะคะแล้วเราใช้แปรงเกล้าเนี่ยนะคะหวีแค่เบาๆนะคะผมก็จะ
ใช่ค่ะ
เรียงเรียงเส้นตามขึ้นมาเลยนะคะ
ด้านหลังนะคะก็หวีขึ้นไปเลยนะคะ
ค่ะลักษณะของผมที่ยาวแบบนี้นะคะอาจารย์รัตน์มันสามารถดีไซน์ทรงได้มากมายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ นะคะ ยิ่งผมยาวเนี่ยบางบางท่านเนี่ยกลัวว่าโอ๊ยผมยาวก็จริงเกล้าแล้วเดี๋ยวจะต้องมาโป่งตียีให้ผมส่วนนั้นโป่งส่วนนี้โป่งก็เลยไม่กล้าที่จะเกล้าผมกลัวจะเป็นเกล้าแล้วสูงวัยนะคะ ขอหวีเรียบสักนิดนึงนะคะ โอเค หวียียาวเรียบขอนิดค่ะ นะคะให้เราเก็บหน้างานหวีหวีเรียบค่ะคือหวีหางแต่ว่าหน้าแปรงนะคะจะเรียบนะคะเพราะในส่วนของหน้าแปรงที่เรียบเนี่ยจะทำให้เวลาที่เราหวีผมขึ้นไปเนี่ยหน้าผมมันจะเรียบมากขึ้นนะคะ
อันนี้คือหวี หน้าเรียบ
โอเคนะคะ ก็ในส่วนของที่มีลูกผมอยู่นะคะหรือไรผมอ่อนที่ดีดดีดขึ้นมานะคะเราก็ใช้ ตัวน้ำมันหรือตัวแว็กสักนิดนึงนะคะเป็นตัวช่วยให้ เส้นผมเรียบมากขึ้นนะคะเพราะว่าในส่วนของโคนผมทั้งหมดที่เรามัดขึ้นไปเนี่ยเราต้องการให้เส้นผมเรียบนะคะ ลูบเบาๆนะคะ ลูบเบาๆพอเพื่อให้เส้นผมที่เราต้องการมัดขึ้นไปเนี่ยให้ส่วนล่างของโคนผมเนี่ย เรียบนะคะ ลูบให้ทั่วทั้งศีรษะเลยนะคะในส่วนข้างล่างทั้งหมดนะคะ แล้วก็รวบขึ้นไปมัดให้ตึงนะคะอยู่ที่ด้านบนนะคะ
ค่ะ หลังจากที่เรารวบผมให้ตึงนะคะ
ค่ะเราก็จะใช้หนังยางนะคะ
ยางรัดผม
ยางรัดผมนะคะที่ใช้ก็คือจะใช้ยางรัดผมเพื่อมัด ผมส่วนบนที่เราต้องการ มัดขึ้นไปเนี่ยให้แน่นนะคะ ค่ะโอเคนะคะมัดส่วนนี้ให้แน่นทั้งหมดเลยนะคะ โอเคถ้าเรามัดไม่แน่นเนี่ยโอกาสของเชฟทรงที่เราจะสร้างเนี่ยมันจะ ไม่อยู่ตัวนะคะ
ผมนางแบบหนาด้วยนะคะฉะนั้นเวลาที่เรามัดเนี่ย
นะคะโอเค ค่ะ
ก็ต้องมัดให้อยู่ตรงจุดบนสุดนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เก็บงานด้านล่างนะคะให้เรียบเลยนะคะ โอเคนะคะเราก็จะได้ผมซึ่ง มัดเป็นจุกไว้ด้านบนนะคะเริ่มง่ายแล้วใช่ไหมคะทุกท่านก็มัดผมกันเองอยู่แล้วซึ่งไม่ยากเลยคราวนี้เรามาดีไซน์ทรงกันนะคะว่าทรงที่เราจะมัดเกล้าเนี่ยจะทำในลักษณะไหนนะคะ ผมที่เรามัดขึ้นไปแล้วนะคะทั้งทั้งมัดนี้นะคะเราจะแบ่งผมออกมาเป็นสามส่วนนะคะ แบ่งออกมาเป็นสามส่วนเท่าๆกันนะคะ โอเคนะคะเราจะแบ่งผมทั้งหมดออกมาเป็นสามส่วนนะคะสามส่วนนี้นะคะเราจะใช้วิธีการถักเปียแล้วก็ทำเปียอันนั้นที่เราต้องการจะถักให้เกิดการพองตัวนะคะ คลิปหนีบโคนไว้นิดนึงค่ะนะคะ ส่วนช่อที่ที่เราจะถักเปียนะคะขอโปรยสเปรย์เบาๆนิดนึงเพื่อที่เส้นผมจะได้เรียบและเราสามารถทำงานได้ง่ายนะคะ ใช้เป็นสเปรย์ฝุ่นนะคะเพราะว่าถ้าเป็นสเปรย์ฝุ่นเนี่ยเส้นผมจะไม่หนักเกินไปการทำงานของเราในการดีไซน์ก็จะง่ายขึ้นนะคะ โอเคนะคะเราแบ่ง ช่อเปียนะคะ ออกมาเป็นสามเส้นนะคะ สามเส้น นะคะ เสร็จแล้วก็ สลับเส้นนะคะให้เป็นเส้นเปียนะคะ
โดยการถักเปียสามเส้นนะคะ
ใช่นะคะถักเปียสามเส้นนะคะแต่ถ้าเราถักเปียเป็นเส้นๆอย่างนี้เลย มันก็จะไม่สวยเพราะฉะนั้นถักไปได้สัก สองถึงสาม ช่วงนะคะก็ให้ใช้วิธี ดึงเปียนะคะแต่การที่จะเกล้าผมด้วยลักษณะการทำเปียอย่างนี้ให้สวยนะคะพยายามคลี่เส้นเปียนะคะให้กระจายให้เกิดความพองตัวให้มากที่สุดนะคะ ใช้นิ้วช่วยดึงช่อผมนะคะให้เกิดการกระจายตัวแต่การกระจายตัวของช่อที่ดึงเนี่ยนะคะต้องให้เกิดความโค้งของเส้นระหว่างเส้นในออกมาเส้นนอกนะคะเพราะฉะนั้นการดึงเปียตรงนี้ก็คือค่อยๆดึงแล้วก็ให้เกิด ข้างนอกเนี่ยออกมามากกว่าข้างในอีกนะคะ เส้นต่อมาก็ ดึงเหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมคะค่อยๆดึงช่อเปียขึ้นมานะคะเราสามารถสร้างช่อผมตรงนี้ให้กว้างขนาดไหนก็ได้นะคะยิ่งกรณีของผมนางแบบที่มีเส้นผมหนานะคะเราก็ยิ่งสามารถ ใช้เส้นผมที่มีความหนาเนี่ยทำให้เกิดความพองของเส้นได้เลยนะคะ ค่ะนะคะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ช่อต่อมานะคะ เพราะว่าการเกล้าปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเด็กวัยรุ่นไม่ชอบที่จะ ให้ผมดูแล้วแบบ
เป็นผู้ใหญ่หรือเรียบนะคะเขาเรียกก้าวเรียบนะคะแต่ต้องการเขาเรียกก้าวลักษณะการก้าวดีไซน์นะคะ
เรียบอ่าเป็นผู้ใหญ่เกินไปนะคะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะนะคะ
ออกแบบให้ดูแล้วมีความนุ่มนวลนะคะแต่ก็มีเทคนิคในการทำไม่ยากนะคะ
ค่ะนะคะค่อยๆดึงเลยนะคะทีละช่อนะคะ นะคะ เราก็จะได้ช่อผมที่มีความพองตัวจากการที่เราถักเปียนี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดที่มีผมยาวแล้วก็ถักเปียไปแล้วเนี่ยนะคะไม่ยากเลยที่เราจะดีไซน์ผมออกมาแล้วก็ให้มีความพองตัวนะคะเพื่อเอามาทำงานในเรื่องของมัดเกล้าได้นะคะ เหลือส่วนปลายผมเอาไว้นะคะเหลือส่วนปลายผมเอาไว้ แล้วก็มัดช่อนะคะ มัดด้วยหนังยางนะคะเพราะว่าจะได้อยู่ตัวแล้วเราสามารถจับ ตรงส่วนของหนังยางเนี่ยเก็บเป็นทรงได้ด้วยนะคะ เมื่อได้ช่อเรียบร้อยแล้วช่อที่หนึ่งเราเก็บไว้ก่อนนะคะเราจะทำช่อที่สองต่อนะคะ เป็นช่อด้านข้างนะคะ
สองข้าง
ทำด้านซ้ายทำด้านทำด้านขวาทำด้านซ้าย ทำด้านซ้ายทำด้านขวานะคะ <laughs> นะคะทั้งสองข้างทำด้านไหนก่อนก็ได้นะคะเสร็จแล้วช่อกลางที่เราแบ่งไว้สามช่อนะคะช่อนี้นิดนึงนะคะว่าเวลาที่จะถักช่อนี้นะคะ นะคะสองช่อข้างเนี่ยเราสามารถยืนถักด้านข้างได้แต่ช่อนี้เราต้องมาถักเพื่อดึงช่อผมออกมาด้านหน้านะคะ เราจะคว่ำช่อผมอยู่นะคะแล้วก็ดึงช่อผมมาถักที่ด้านหน้านะคะ โอเคนะคะแบ่งช่อผมสามช่อเหมือนเดิมนะคะ ถักเปียนะคะในการไขว้เส้นแรกเลยนะคะนิดนึงว่าไขว้แล้วดึงเปียช่อแรกนี่ให้แน่นนะคะ ดึงช่อแรกให้แน่นนะคะ ช่อที่สองนะคะ ไขว้กลับมานะคะ ล็อกที่สามไขว้กลับมาไขว้ล็อกที่สามกลับมาก่อนแล้วค่อยดึงเปียนะคะในส่วนของช่อที่สามนะคะ ค่อยๆ กรีดผมออกมานะคะเห็นไหมคะจากนั้นจะดึงแค่ด้านนอกอย่างเดียวเลยไม่ได้ดึงเส้นในพอเราดึงเส้นนอกออกมาเราต้องการให้กระจายขนาดไหนเราก็สามารถดีไซน์ออกมาได้เลยนะคะ ในส่วนของ ฝั่งหนึ่งนะคะค่อยๆดึงออกมาเลยเห็นไหมคะแต่ว่าอย่าดึงให้ขาดช่วงนะคะถ้าดึงขาดช่วงเนี่ย ช่อของผมมันจะเกิดช่องว่างขึ้นนะคะค่อยๆดึงเส้นปลายพอดึงเส้นปลายเนี่ยผมส่วนนอกมันจะถูกกางออกมานะคะเห็นไหมคะมันจะไม่เกิดช่องว่างของเส้นแต่ถ้าเรากรีดนิ้ว การดึงนะคะหนักมากเกินไปเส้นข้างในมันก็จะออกมาด้วยนะคะเห็นไหมคะ ดึงออกมาได้เลยนะคะ อ่านะคะ ขนาดกว้างของส่วนที่ดึงขนาดไหนเนี่ยนะคะให้ดูว่าความหนาของผม หนาอยู่แค่ไหนถ้าหนามากนะคะเราก็สามารถดึงกว้างออกไปได้เลยนะคะ ค่ะ โอเคนะคะ ไม่ยากเลยท่านไหนที่ถักเปียเป็นแล้วแล้วก็ไว้ผมยาวอยู่ด้วยนะคะก็ยิ่งทำได้ง่ายเลยนะคะส่วนที่เหลือเราก็จะมัดหนังยางเอาไว้นะคะ โอเคมัดให้แน่นนะคะ เสร็จแล้วจัดเชฟทรงนิดนึงว่าส่วนไหนของช่อที่เราดึงเนี่ยเท่ากันไหมส่วนไหนที่ยังดึงแล้วมีความรู้สึกว่ามันยังแน่นไปหรือมันยังไม่โป่งพอเราก็สามารถปรับแต่งได้นะคะในส่วนด้านข้างก็เหมือนกันเส้นที่เราถักไปแล้วนะคะถ้าเราเช็คแล้วว่าเส้นไหนที่มันยังแน่นเกินไปดูแล้วเส้นไม่สวยนะคะดูแล้วไม่มีความพองเราก็สามารถปรับได้นะคะ โอเคนะคะเมื่อเราได้ครบทั้งสามเส้นแล้วนะคะ ครบทั้งสามเส้นแล้วเส้นข้าง นะคะเส้นหน้าแล้วก็ ข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็ด้านกลางนะเราได้ทั้งสามช่อแล้วคราวนี้ก็โปรยสเปรย์เบาๆเพื่อบังคับเส้นนอกของเปียทั้งหมดที่เรากรีดผมเอาไว้นะคะ ค่ะโอเคนะคะ นิดนึงนะคะ คราวนี้เราจะเก็บผมให้ออกมาเป็นลักษณะของผมเกล้านะคะก็คือ จับช่อเปียช่อแรกที่เราถักเอาไว้นะคะ นะคะที่เราถักเปียไว้ บิดส่วนหางกลับมาที่ด้านหน้านะคะบิดส่วนหางกลับมาที่ด้านหน้า หมุนปลายของช่อผมนะคะ เข้าไปเก็บนะคะเราจะล็อกผมในส่วนของหนังยางนี่นะคะกับ พื้นผมส่วนที่ ติดหนังศีรษะเลยนะคะโดยวิธีการล็อกกิ๊บนะคะ เห็นไหมคะใช้ กิ๊บตุ่มนะคะล็อกลงไปที่หนังยางนะคะ เสร็จแล้ว พลิกกิ๊บ สอดกลับนะคะ เราจะติดกิ๊บตัวเดียวแล้วก็จะแน่นเลยนะคะส่วนตรงปลายนะคะเราเก็บงานไว้ก่อนนะคะเราเก็บงานไว้ก่อนคราวนี้เราก็มาเก็บอีกด้านหนึ่งนะคะ เก็บอีกด้านหนึ่งที่เส้นที่สาม เราเอาไว้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปทำมาทำในส่วนของเส้นที่สองที่เราถักก่อนนะคะ ในส่วนของเส้นที่สองใช้ในลักษณะเดียวกันนะคะ ให้ความโค้งของเปียไล่มาพับช่อผมกลับเข้าไปด้านในนะคะแล้วก็ล็อกกิ๊บนะคะตรงส่วนที่เป็นหนังยางนะคะตรงส่วนที่เป็นหนังยาง ล็อกกิ๊บกลับเข้าไปนะคะวิธีการใช้กิ๊บให้ใช้เป็นกิ๊บตุ่มนะคะเพราะว่ากิ๊บตุ่มพอเราล็อกไปแล้วเนี่ยในส่วนของความเป็นตุ่มเนี่ยมันจะล็อกผมให้ไม่เลื่อนหลุดออกมานะคะ นะคะโอเคนะคะสอดกลับเข้าไปเราจะใช้กิ๊บตัวเดียวเองเห็นไหมคะก็จะเหลือส่วนปลายเอาไว้นะคะในส่วนปลายทั้งสองส่วนนะคะเราเหลือส่วนไว้ก่อนนะคะ ใช้ช่อที่สามซึ่งเราถักเอาไว้นะคะเป็นตัวประกบ จากด้านบนลงมานะคะเป็นตัวประกบจากด้านบนลงมา
ค่ะ
ช่อนี้มีความสำคัญมากนะคะว่าถ้าเราถักช่อนี้แล้วไม่มีความพองมากพอเราไม่สามารถที่จะสร้างเชฟด้านบนเนี่ยให้เกิดเหมือนผมเกล้าได้เลยฉะนั้นเส้นนี้ที่เราถักเอาไว้เนี่ยเราต้องการให้ผมมีความพองมากพอนะคะเสร็จแล้วพับกลับลงมาในส่วนข้างบนทั้งสองข้างนะคะเราทับลงมาตรงกลางวิธีการเก็บกิ๊บนะคะช่อแรกช่อที่สองเห็นไหมคะส่วนช่อที่สามเราจะเก็บอยู่ไล่จากช่อที่สองนะคะ ช่อที่สองเก็บอยู่ตรงนี้นะคะช่อที่สาม กลับมาตรงๆเลยนะคะ จัดเชฟทรงนิดนึงก่อนจะติดกิ๊บนะคะล็อกกิ๊บ นะคะ ใช้วิธีการเดียวกันนะคะ สอดเข้าไปในหนังยางก่อนนะคะ สอดเข้าไปในหนังยางให้ติดหนังยางก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่สอดในหนังยางเนี่ยผมมีความหนักเพราะว่าผมยาวนะคะเสร็จแล้วกดลงนะคะสอดเข้าไปด้านในนะคะกดลงนะคะเราก็สามารถติดกิ๊บได้อยู่ด้วยเพียงตัวเดียวนะคะไม่ต้องใช้กิ๊บเยอะนะคะ นะคะแล้วก็จะได้เชฟทรงแล้วทั้งสามเส้นนะคะคราวนี้เราก็จะมาจัดแบ่งทรงในส่วนของปลายที่เราเหลือเอาไว้นะคะ ล็อกนิดนึงข้อที่สองนะคะ โอเค ค่ะนะคะเราจะมาเก็บผมส่วนปลายในแต่ละส่วนที่เราเหลือปลายเอาไว้นะคะ ช่อที่หนึ่งเลยที่ที่เราจะต้องล็อกก็คือปลายช่อที่สามที่เหลือนะคะ ปลายผมมีความโค้งอยู่นะคะล็อกกิ๊บในส่วนของปลายย้อนขึ้นไปบนส่วนเปียที่ตรงที่เราติดกิ๊บไว้นะคะเพื่อยกโคนช่อที่สามที่ที่เราติดซ่อนกิ๊บเนี่ยให้เหลือเศษผมนะคะให้เกิดความพองตัวนะคะ อันที่ในส่วนผมของ นะคะช่อนี้นะคะช่อที่หนึ่งที่เราเหลือไว้นะคะใช้วิธีการ ผมล็อกกิ๊บอยู่แล้วนะคะช่อนี้ผมสั้นนะคะ เราจะเก็บไว้ก่อนเลยนะคะจันดาจับให้นิดนึงนะคะในส่วนของช่อที่สามที่เราเราล็อกกิ๊บนะคะนี่คือช่อที่สามช่อที่สองนี่คือช่อที่หนึ่งนะคะนี่คือปลายช่อที่นี่นะคะโทษหนึ่ง สองนี่ช่อที่สองนะคะปลายช่อที่สองนะคะ ใช้วิธีการว่าผมข้างหน้าจะมีเส้นสั้นผมส่วนที่เหลือนี่จะมีเส้นยาวนะคะใช้ ตลบกลับนะคะหรือพับกลับขึ้นไปแล้วติดตรงโคนผมนะคะในส่วนที่มีความยาวเพื่อยกโคนตรงส่วนด้านหน้าเนี่ยนะคะให้เกิดความพองตัวนิดนึงเพราะเราต้องการยกในส่วนตรงปลายเนี่ยให้เกิดความโค้งของปลายเส้นนะคะ นะคะก็จะเกิดความโค้งของปลายเส้นให้เห็นนะคะ นะคะพอเกิดความโค้งแล้วคราวนี้เราก็จับแต่งทรงด้วยหวียีนะคะยีเก็บนิดนึงนะคะว่าเส้นที่เราต้องการจะยกขึ้นเนี่ยนะคะตรงส่วนปลายที่เราล็อกกิ๊บไว้แล้วนะคะ ถ้าผมหนักเกินไปนะคะให้ล็อกให้แน่นนิดนึงเพราะว่าผมถ้าเกิดเป็นผมเส้นตรงและหนาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ลื่นง่ายนะคะฉะนั้นส่วนนี้เราจะยีตรงส่วนในอย่างเดียวนะคะยีตรงโคนนิดหน่อยเองนะคะเพื่อให้เกิดความพองของส่วนปลายนะคะ เกิดความพองของส่วนปลายนะคะ ช่อที่เหลือทั้งหมดเลยนะคะ เราจะยีเพื่อเซตทรงนะคะให้เกิดการกระจายตัวนะคะ ทำให้และทำให้เส้นผมเนี่ยดูไม่แข็งกระด้างเกินไปแล้วก็เป็นทรงที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรนิยมในส่วนของของผมตอนนี้ที่ส่วนใหญ่แล้ววัยรุ่นจะเกล้าผมกันนะคะ ดูหน้านิดนึงค่ะ โอเคนะคะส่วนไหนที่ดูแข็งเกินไปนิดนึงก็เชื่อมนิดนึงนะคะ เชื่อมเส้นนิดนึง ขอกิ๊บเบานิดนึงขอกิ๊บเบานิดนึง ค่ะ ส่วนไหนที่เราต้องการจะเก็บงานนะคะเพื่อให้น้ำหนักของผมเนี่ยโยตัวไปอีกฝั่งหนึ่งเราจะใช้กิ๊บเป็นตัวยึดเอาไว้เลยนะคะใช้เป็น
อันนี้คือกิ๊บฝอยอะค่ะ
กิ๊บฝอยนะคะ
กิ๊บลวดนะคะเขาจะเรียกกันว่ากิ๊บลวด
นะคะดูนะคะเราจะใช้กิ๊บลวดนะคะลักษณะของกิ๊บลวดนะคะล็อกในส่วนที่เราต้องการให้ผมโค้งไปเท่านั้นเองนะคะส่วนไหนที่เราดูแล้วความพองตัวยังไม่มากพอนะคะใช้กิ๊บลวดหรือกิ๊บฝอยอันนี้นะคะเป็นตัวล็อกเพื่อให้การยืนของ โคนผมนะคะยังคงยืนอยู่นะคะ ค่ะโอเคนะคะโปรยสเปรย์นะคะเบาๆนะคะเพราะว่าเด็กวัยรุ่นนะคะไม่ต้องการที่จะดูอะไรแล้วเป็นพิธีการมากเกินไปนะคะอยากดูแล้วทำง่ายๆดูแล้วแค่เก๋ๆก็พอนะคะ
สเปรย์เงา
เบาๆเองนะคะให้ทั่ว เห็นไหมคะ นะส่วนไหนที่ดูแล้วมีลายผมมีจรผมเยอะนะคะหรือมีลูกผมเยอะก็รูปเบาๆนะคะเพื่อให้เส้นเนี่ย นะคะมันเรียบขึ้นแต่ไม่ต้องถึงกับเรียบกริบเพราะว่าดูแล้วดูแล้วเป็นพิธีการมากเกินไปคราวนี้เราจะใช้เครื่องประดับตกแต่งนะคะให้ดูแล้วเก๋ไก๋ขึ้นกว่าเดิมนะคะก็คือดูผมโดยรอบก่อนนะคะ ดูโดยรอบก่อนนะคะทั้งด้านหน้าด้านข้างและด้านหลังนะคะ นะคะคราวนี้ว่าเราจะแต่งผมเนี่ยเราจะประดับในส่วนที่ ดูแล้วมีสีสันมากขึ้นนะคะก็คือเราจะ ประดับอยู่ที่ด้านหลังเพื่อให้ดูเก๋ขึ้นนะคะเครื่องประดับนะคะก็สามารถหาเป็น เครื่องประดับที่เล็กๆก็ได้เป็นดอกไม้ก็ได้นะคะดูแล้วไม่เป็นพิธีการมากเกินไปนะคะ เสียบเข้าไปเลยนะคะเพื่อ ล็อก นะคะด้านหลังให้ดูเก๋ขึ้นนะคะ นะคะดูแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับการมัดผมเกล้าขั้นสูงนะคะ ค่ะ โอเค โอเคนะคะ
ดูโดยรอบหรือดูโดยรวมแล้วเนี่ยง่ายมากเลยอาจารย์รัตน์
ใช่นะคะ
นะคะ
ใช้เวลาไม่นานด้วยนะคะก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยน้องๆท่านใดที่เป็นวัยรุ่นแล้วไว้ผมยาวหรือเพื่อนๆดูแล้วก็สามารถไปทำให้เพื่อนได้นะคะมาทวนกันอีกนิดนึงนะคะก่อนที่เราจะดูรายละเอียดกันมากขึ้นก็คือนะคะ มัดผมทั้งหมดรวมเป็นจุกเดียวอยู่ตรงกลางนะคะ
ค่ะ
จุดที่ไว้อย่าต่ำเกินไปแล้วอย่าสูงเกินไปนะคะอยู่ในช่วงของกึ่งกลางศีรษะนะคะแบ่งช่อผมออกมาเป็นสามช่อนะคะสามช่อก็คือแต่ละช่อถักเปีย
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ดึงกรีดผมออกมาให้เกิดการกระจายตัวนะคะของช่อผม
ในลักษณะของการแบ่งผมอาจารย์รัตน์แบ่งเท่ากันไหมคะ
ค่ะ แบ่งเท่ากันทุกช่อเลยค่ะเพราะว่าลักษณะของเปียที่ได้เนี่ยมันจะเกิดความพองเท่ากันพอดีนะคะ
ค่ะ
สองข้างถักลงมาปกติแล้วก็ดึงเหมือนเดิมแต่ส่วนช่อกลางนะคะก็คือต้องโน้มไปที่ด้านหน้าแล้วก็ถัก แล้วก็ให้โยไปด้านหน้าถ้าเราถักที่ด้านหลังนะคะ เวลาเรา ยกกลับไปก็จะกลายเป็นผมด้านในซึ่งจะทำให้เกิดลายไม่สวยงามนะคะเพราะฉะนั้นถ้าถักเส้นนั้นเนี่ยควรจะดึงไปด้านหน้าแล้วก็ถักที่ด้านหน้านะคะแล้วก็เก็บงานนะคะโดยการที่ว่า
ค่ะ
ดึงทุกช่อมามัดรวมกัน เย็บกิ๊บที่ด้านหน้านะคะเสร็จแล้วปลายผมช่อที่เหลือนะคะสามารถ จัดแต่งทรงเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้หรือถ้าท่านไหนที่ต้องการให้เก๋ไก๋มากขึ้นก็สามารถ ม้วนโลไฟฟ้าหรือม้วนเบบี้ลิสแล้วก็ทำให้เกิดความหยิกมากกว่านี้ก็ได้นะคะหรือท่านไหนที่ต้องการให้เส้นผมด้านหน้าเนี่ยปิดบังหน้าผากเลยก็สามารถ ทำเรียบๆหรือเก๋ๆก็ได้เลยนะคะ
ค่ะ
นะคะนิดนึงนะคะโอเค ค่ะดูโดยรวมแล้วนะคะซึ่งไม่ยากเลยสำหรับการมัดผมเกล้าเด็กวัยรุ่นนะคะซึ่งน้องๆที่บ้านเองหรือท่านผู้ชมที่ดูแล้วมีบุตรหลานนะหรือมีเพื่อนที่ผมยาวก็สามารถดีไซน์ให้เพื่อนได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะในเรื่องของการมัดเกล้านะคะถ้าทุกท่านดูแล้วนะคะเอาไปฝึกปฏิบัติก็คงไม่ยากเลยนะคะสำหรับ การถักเปียซึ่งเป็นกันอยู่แล้วฉะนั้นเพียงแต่ว่าเราดีไซน์ออกมาเป็นว่ามัดแล้วทำอย่างไรให้เหมือนผมเกล้านะคะซึ่งไม่จำเป็นว่าจะต้องไปยีไปหวีให้เรียบตีให้พองหรือทำให้โป่งแค่เส้นเปียสามเส้นนี่แหละค่ะเราก็สามารถดีไซน์
การมัดเกล้า ค่ะ ก็สามารถดีไซน์ได้สวยแล้วนะคะ
มาเป็นมัดเกล้าขั้นสูงได้แล้วแล้วเก๋ไก๋ด้วยไม่ต้องยุ่งยากนางแบบก็ไม่ต้องลำบากมานั่งยีผมแกะผมให้ลำบากนะคะ สำหรับการมัดผมเกล้าขั้นสูงแบบที่หนึ่งนะคะคงเป็นที่ถูกใจท่านผู้ชมนะคะถ้าไปฝึกปฏิบัติแล้วคงไม่ยากเกินไปเลยนะคะที่จะทำตามที่ได้ดูวิธีการปฏิบัติไปแล้วนะคะค่ะครั้งหน้าพบกับการมัดเกล้าขั้นสูงกัน
ในแบบที่สอง
ฉากกันต่อนะคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ ถูกใจกันบ้างไหมเอ่ยสำหรับการมัดเกล้าผมสำหรับสาวผมยาวทั้งหลายนะคะ ที่วิทยากรของเรามีความรู้แล้วก็นำมาแนะนำกันในวันนี้นะคะ เรายังมีอีกหลายรูปแบบเลยนะคะ แต่ว่าต้องติดตามดูกันให้ดีนะคะ ว่าถูกจิตถูกใจคุณผู้ชมมากน้อยแค่ไหนกันบ้างนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะแต่ว่าก่อนที่จะจากลากันไปในวันนี้นะคะ มีความรู้แล้วก็มีข้อแนะนำดีๆมาฝากกัน เกี่ยวกับผมแห้งแตกปลายค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นปัญหาที่หนักอกหนักใจของคุณผู้หญิงผมยาว ไม่แพ้กับปัญหาสิวเลยก็ว่าได้นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ง่ายมากๆเลยก็เพียงแค่เดินเข้าไปที่ร้านเสริมสวยนะคะ แล้วก็บอกกับช่างเสริมสวยว่าให้ขลิบปลายผมนะคะ ที่แตกปลายออก สองถึงสาม เซนติเมตรค่ะ จากนั้นนะคะก็กลับมาดูสภาพของเส้นผมด้วยตนเองนะคะ เพียงแค่นำ baby oil นั้นมาตั้งไฟให้อุ่นร้อนนะคะ พอประมาณ จากนั้นก็นำมาชโลมผมที่แห้งพอหมาดๆแล้วก็คลุมทับด้วยหมวกอาบน้ำหรือว่าจะใช้ผ้าขนหนูเปียกหมาดๆนะคะ ทิ้งไว้ สามสิบ นาที แล้วก็สระผมค่ะ จากนั้นนะคะทำอย่างนี้ประมาณสักอาทิตย์ละครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะพบว่าเส้นผมของคุณนั้นก็จะยาวขึ้นมาใหม่ ไม่แตกปลายอย่างแน่นอนค่ะ ถือว่าเป็นข้อมูลดีๆ แล้วก็ง่ายๆ ถือว่าปฏิบัติกันได้นะคะ สัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วค่ะ พบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะ แต่ว่าจะเป็นเรื่องราวดีๆอะไรต้องติดตามกันให้ได้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บอกนิดเถอะนะ